สวัสดีค่ะ นิวค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กันที่เขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าที่เขาอีโต้เนี่ยนะคะโอ้โหคุณผู้ชมธรรมชาตินี่คือแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ มาใกล้ชิดกับภูเขาต้นไม้บรรยากาศที่มันร่มรื่นที่นี่เขาสุดๆค่ะ จุดแรกนะคะก็คือที่ผาหินซ้อนค่ะโอ้โหคุณผู้ชมคะมองไปนะคะเห็นทั้งจังหวัดปราจีนบุรีเลย จุดนี้เป็นจุดชมวิวที่ต้องบอกว่าถ้ามาที่ป่าสันทนาการน้ำตกเขาอีโต้ปราจีนต้องมาที่นี่
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่ทุกคนต้องมา
ช่วงเวลาที่เหมาะแก่การมาตรงนี้เนี่ย
อ่า จะเป็นช่วงเช้าตรู่อะค่ะ
แนะนำหน่อย
ก่อนช่วงพระอาทิตย์ขึ้นประมาณหกโมง
อืม
เจ็ดโมงอะค่ะ แล้วก็จะอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเย็นตอนพระอาทิตย์ตก
ค่ะ
เรา อ่า ถ้าตอนเย็นเราจะเห็นมองเห็นพระอาทิตย์ตกทางฝั่งนี้ได้ค่ะ
คือมันเลิศมากตรงที่ว่าพอเราขึ้นไปยืนตรงหินตรงนั้นแล้วนะคะมองไปเนี่ยวิวหนึ่งร้อยแปดสิบองศานี่กว้างแล้วก็บรรยากาศลมเย็นๆโชยมา พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นช่วงเช้าช่วงเย็นมาถ่ายรูปคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มและสวยมากจริงๆค่ะ ไปต่อนะขับรถขึ้นไปอีกแป๊บหนึ่งนะคะไปที่องค์พระซึ่งถือว่าเป็นพระประจำจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ส่วนไฮไลท์นะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะก็คือที่เนินพิศวงค่ะพิศวงมากพิศวงจนต้องไปทดลองดูค่ะ ความแปลกของมันของที่นี่นะคะเนินปกติเวลาที่เราขึ้นเนินเนาะถ้าเราไม่ได้ เคลื่อนไหวอะไรเนี่ยมันจะต้องไหลลงตามธรรมชาติแต่เนินนี้ไม่เคลื่อนไหวปล่อยรถให้วิ่งเกียร์ว่างรถก็วิ่งขึ้นเนินคุณผู้ชมอ่าตอนนี้เราเริ่มที่จะปล่อยเกียร์ว่างแล้วนะคะไม่ได้มีการเหยียบคันเร่งใดๆนะคะจะเห็นว่ารถเนี่ยก็ค่อยๆ
จะไหลแรงไปเรื่อย
ไหลแรงไปเรื่อยๆซึ่งจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เป็นลักษณะของเนินนะคะนี่คือกำลังไหลขึ้นนะคะคุณผู้ชมไหลขึ้นเนินนะไม่ได้ไหลลงเนินนะ ส่วนจุดนี้นะคะ ขอต้อนรับสำหรับคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบ adventure เพราะว่าที่นี่คือลานกางเต็นท์ ตรงนี้ใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะลานกางเต็นท์เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยอะตอนแรกคือพี่นิวก็ไปเดินดูข้างในมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่คิดว่าลานกางเต็นท์ตรงนี้วิวมันจะดีขนาดนี้
ติดต่อสถานที่แหล่งท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจของป่านันทนาการป่าน้ำตกเขาอีโต้นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับการท่องเที่ยวเราเปิดให้บริการตลอดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดครับ
ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ป่านันทนาการน้ำตกเขาอีโต้นะครับ ครับ ก็มาตรการของเรานะครับคือมีผลตรวจ เอ ที เค นะครับ ครับผม แล้วก็ สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ ประมาณร้อยกิโลนะครับ แล้วก็รอบๆชุมชนนี้ก็ สามารถมา เที่ยวได้นะครับ
อย่าลืมนะคะ ปราจีนบุรีต้องมาเที่ยวเขาอีโต้ที่ป่าสันทนาการเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรี